สวัสดีค่ะ ดิฉันแพทย์หญิงฉันทนา ผดุงทศ ผู้อำนวยการกองโรคติดต่อนำโดยแมลง กรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข กองโรคติดต่อนำโดยแมลงมีภารกิจหลักคือการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคติดต่อที่นำโดยแมลงนะคะ ซึ่งในประเทศไทยมีโรคที่สำคัญที่เราอาจจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว ดังต่อไปนี้ คือโรคไข้เลือดออก ไข้ปวดข้อยุงลาย ไข้ซิก้า โรคมาลาเรีย รวมทั้งโรคเท้าช้าง และก็ลิชมาเนียซิสนะคะ โรคเหล่านี้การที่จะควบคุมป้องกันให้ได้ ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของกระทรวงสาธารณสุขเอง ซึ่งก็จะมีคำแนะนำ มีเทคนิคในการที่จะ จัดการกับลูกน้ำยุง รวมทั้งการจัดการยุงเต็มวัยนะคะ แต่ทำคนเดียวก็ไม่สำเร็จนะคะ ข้างเดียวไม่สำเร็จ จะต้องอาศัยความร่วมมือจากทางภาคประชาชน ในการที่จะ ดูแลบริเวณบ้านเรือนของตัวเอง รวมทั้งปรับพฤติกรรมบางอย่างเพื่อ ยุงจะได้ไม่กัดนะคะ พวกเราก็คงจะคุ้นเคยนะคะ ว่าสำหรับไข้เลือดออกเนี่ย การที่เรามีแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายเนี่ยทำให้จัดการเรื่องนี้ได้ยากมาก เพราะถ้าเรามีภาชนะเปล่าแล้วมีน้ำขังเมื่อไหร่ยุงลงไปไข่ ค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะเทน้ำทิ้งไปแล้ว เราไม่ได้ขัดภาชนะให้เรียบร้อย ไข่ยุงลายยังอยู่ ถ้าหากมันเปียกอีกครั้งหนึ่ง ยุงลายก็ออกมาได้อีกนะคะ อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ย บางพื้นที่เนี่ย ความท้าทายมันมีมากไปกว่าเรื่องของการจัดการขยะหรือความร่วมมือดังกล่าวนี้นะคะ ก็คือมีประชากรหนาแน่น อย่างเช่นกรณีของพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษ สิบ จังหวัดในประเทศไทยนะคะ ซึ่งคาดการณ์ว่า จะต้องมีประชากรเพิ่มมากขึ้น จากที่มีเยอะอยู่แล้ว เพราะว่าพื้นที่เหล่านี้ยังไม่เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษก็มีประชากรหนาแน่นอยู่แล้วเนี่ย อีกหน่อยจะมีมากขึ้น ก็ทำให้ โอกาสที่จะเกิดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย หรือว่า คนที่มีเชื้อ เชื้อโรคไข้เหล่านี้อยู่เนี่ยมีมากขึ้นไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นทางกองโรคติดต่อนำโดยแมลง จึงต้องมีการพัฒนาโครงการใหม่ๆนะคะ เพื่อ มาเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการโรคเหล่านี้ ซึ่งหนึ่งในโครงการนั้นก็คือ โครงการพัฒนาสมรรถนะ ช่องทางเข้าออกระหว่างประเทศ และจังหวัดชายแดนเพื่อรองรับเขตเศรษฐกิจพิเศษนะคะ ฟังดูแล้วอาจจะรู้สึกไกลตัวว่าพัฒนาอะไร แต่เป้าหมายสำคัญของโครงการนี้ก็คือการสร้างอาสาสมัครสาธารณสุขกลุ่มพิเศษนะคะ ซึ่งจริงๆอาสาสมัครสาธารณสุขหรือว่าอสมกลุ่มนี้เขามีอยู่แล้วเป็นอสมสำหรับแรงงานต่างด้าว แต่ว่าที่ผ่านมาก็อาจจะทำงานในเรื่องโรคอื่นๆนะคะ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยทางกองโรคติดต่อนำโดยแมลงจะพัฒนา ความสามารถของอสมกลุ่มนี้ให้สามารถจัดการเรื่องโรคที่นำโดยแมลงดังที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดนี้ให้ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วทำไมต้องเป็นเศรษฐกิจพิเศษก็อย่างที่เรียนนะคะว่าประชากรจะหนาแน่นแล้วก็มีโอกาสที่จะเจอแหล่งเยอะนะคะ นั้นอสมก็จะต้องมีความ เก่งกาจขึ้นมาในบางประเด็นนะคะที่เหมาะสมกับพื้นที่เพื่อจะทำงานนี้ให้ได้นั้นเราจะต้องไปเสริมอาวุธให้กับอสมเหล่านี้นะคะ นั้นก็หวังว่าถ้าหากว่าเราได้เสริม อาวุธให้จนกระทั่งกลายเป็นอสมสำหรับแรงงานต่างด้าว ทีมพิเศษนะ ที่มีสมรรถนะสูงในการหาแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายแล้วก็จัดการกับมันรวมทั้งให้คำแนะนำกับประชาชนไม่ว่าจะเป็น แรงงานต่างด้าวเองรวมทั้งประชาชนชาวไทยนะคะที่จะทำงานร่วมกันเพื่อลด แหล่งเพาะพันธุ์เหล่านั้นแล้วก็ ปรับพฤติกรรม ในในการที่จะไม่ทิ้งขยะให้มันเป็นแหล่งเพาะพันธุ์นะคะ แล้วก็ถ้าหากว่ามีใครเจ็บป่วยขึ้นมาก็ มีการสังเกตแล้วก็หากันให้เจอให้เร็วขึ้นนะเพื่อนำส่งโรงพยาบาลเราจะได้ สามารถลดการเสียชีวิตจากโรคเหล่านี้นะคะ คือประมาทไม่ได้นะคะโรคเหล่านี้ถึงแม้ว่าจะมีการจัดการยังไงถ้าเจ็บป่วยขึ้นมาแล้วเนี่ยก็อาจจะเสียชีวิตนะคะเรามีตัวอย่างเยอะแยะแล้วที่เราสูญเสีย คนไปในเวลาที่ยังไม่ต้องที่ที่ไม่ควรจะเสียชีวิตนะคะ นั้นก็หวังว่าโครงการนี้จะทำให้คุณภาพชีวิตของทั้งแรงงานต่างด้าวและประชาชนชาวไทยในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษดีขึ้น ปลอดจากโรคที่นำโดยยุงเหล่านี้นำโดยแมลงเหล่านี้นะคะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ สุภาวดีพวงสมบัติ นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษ กลุ่มโรคติดต่อนำโดยยุงลาย กองโรคติดต่อนำโดยแมลง กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขค่ะ พื้นที่เศรษฐกิจพิเศษเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ส่วนใหญ่จะตั้งอยู่บริเวณชายแดนของประเทศนะคะ ประกอบไปด้วย สิบ จังหวัด ประเทศเราเนี่ยมีพื้นที่ที่มีชายแดนมีอาณาเขตติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้าน ทั้งประเทศ เมียนมา ประเทศสปป.ลาวนะคะ ประเทศกัมพูชา แล้วก็ประเทศมาเลเซียนะคะ รวมทั้งสิ้น สิบ จังหวัด จะเห็นว่าในพื้นที่ที่มีอาณาเขตติดกับประเทศเพื่อนบ้านนี้ก็จะมีความเสี่ยงในเรื่องของการเคลื่อนย้ายของประชากรสูง นอกจากนี้ก็ยังมีความเสี่ยงในเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคสำคัญของประเทศด้วยนะคะ โรคปัญหาสาธารณสุขในประเทศเราที่เป็นปัญหาสำคัญตอนนี้คือโรคไข้เลือดออกนะคะ ที่นำโดยยุงพาหะคือยุงลายนะคะ ทำให้ประเทศเราเนี่ยถ้าหากกลุ่มแรงงานต่างด้าวหรือกลุ่มคนไทยก็ดีที่เป็นกลุ่มแรงงานเจ็บป่วยนะคะ หรือมารับการรักษาช้า ก็จะทำให้ไม่สามารถประกอบกิจการงานได้ ก็จะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยเสียไปด้วยนะคะ จึงจึงเป็นกลุ่มที่มีความสำคัญนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องโรคติดต่อนำโดยยุงลายเนี่ย ก็จะทราบว่ายุงลายเนี่ย การแพร่ระบาดหรือแหล่งเพาะพันธุ์ของยุงลายเนี่ยก็คืออยู่ในเมือง ในพื้นที่ที่มีประชาชนอยู่กันอย่างหนาแน่น เช่นอำเภอเมือง อำเภอเมืองของทุกๆจังหวัดเนี่ยก็จะพบว่าจำนวนผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกเนี่ยค่อนข้างสูงนะคะ ในเขตพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษเนี่ยก็มีเขตเมืองอยู่ แต่จะเป็นเขตที่พิเศษกว่าเขา เนื่องจากว่าพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษเนี่ยมีชายแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้าน ฉะนั้นจะมีการเคลื่อนย้ายของประชากรค่อนข้างสูง ทั้งคนไทยและคนต่างชาติ ประเทศไทยเนี่ยให้การรักษาให้การดูแลขั้นพื้นฐานเท่าเทียมกันทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างด้าว แต่ในเขตพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษเนี่ยจะมีจะมีประชาชนต่างด้าวค่อนข้างเยอะ เพราะเนื่องจากว่าตอนนี้มีการประกอบอาชีพที่ต้องใช้อาศัยแรงงานของคนต่างด้าวด้วย ฉะนั้นในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษเนี้ยจึงเป็นพื้นที่ที่เปราะบาง เนื่องจากว่ามีความเสี่ยงสูงในเรื่องของการเคลื่อนย้ายประชากร แล้วคนต่างด้าวที่เข้ามาเนี่ยก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะตรวจทุกโรค ฉะนั้นเขาก็จะมีโรคสำคัญที่ที่ที่นำมาด้วย ทำให้เราจะต้องควบคุมทั้งเรื่องโรค ทั้งเรื่องคน ทั้งเรื่องเศรษฐกิจพิเศษ มันยากกว่าประเทศ มันยากกว่าพื้นที่อื่นๆนะคะ ที่อยู่ในเมืองค่ะ ปัจจุบันกองโรคติดต่อนำโดยแมลงนะคะ ได้มีการจัดทำโครงการนะคะ ใช้ชื่อโครงการว่าโครงการเสริมสร้างการมีส่วนร่วมรับผิดชอบของกลุ่มแรงงานต่างด้าวในเพื่อการจัดการโรคไข้เลือดออกในพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษนะคะ เราได้ดำเนินโครงการนี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วนะคะ ซึ่งก็จะมีการดำเนินงานต่อไปให้ครอบคลุมทั้ง สิบ จังหวัด ที่ได้นำเรียนให้ทราบแล้วว่าเป็นพื้นที่ที่มีอาณาเขตติดต่อกับชายแดนของประเทศเพื่อนบ้านนะคะ วัตถุประสงค์หลักๆของโครงการเนี่ยนะคะในพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษเนี่ยนะคะหลักๆคือมีสามวัตถุประสงค์ด้วยกันนะคะอันดับแรกคือเพื่อพัฒนาศักยภาพของอาสาสมัครสาธารณสุขนะคะหรืออสมนะคะและพัฒนาศักยภาพในเรื่องของความรู้เรื่องโรคไข้เลือดออกของอาสาสมัครสาธารณสุขต่างด้าวหรือที่เรียกว่าอสตนะคะอันนี้วัตถุประสงค์แรก วัตถุประสงค์ที่สองก็คือเพื่อพัฒนาระบบเฝ้าระวังแหล่งเพาะพันธุ์ของโรคนะคะก็คือยุงลายนั่นเองนะคะโดยดูจากค่าดัชนีลูกน้ำยุงลายนะคะ เราจะเสริมสร้างความรู้ให้กับอสมและอสตให้เขาสามารถสำรวจลูกน้ำยุงลายได้อย่างถูกต้องเพื่อสามารถคำนวณค่าดัชนีลูกน้ำยุงลายได้แล้วสามารถคืนข้อมูลให้กับชาวบ้านได้ว่า ชาวบ้านน่ะมีความเสี่ยงหรือไม่ต่อการติดต่อเรื่องโรคไข้เลือดออกนะคะ ประการที่สามนะคะก็คือเป็นการถ่ายทอดความรู้ให้กับชาวบ้านให้คำแนะนำที่ถูกต้องกับเขาเพื่อที่จะเขาจะจัดการสิ่งแวดล้อมแล้วก็ทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายในบ้านถ้าไม่อยากให้ยุงลายเพิ่มให้เริ่มที่บ้านดังนั้นให้ประชาชนต้องทำด้วยตนเองทุกท่านค่ะ ก็ต้องขอนำเรียนให้ทราบอย่างนี้นะคะว่าทุกภาคส่วนในพื้นที่จะต้องมีส่วนร่วมมีส่วนร่วมอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีส่วนร่วมรับผิดชอบด้วยนะคะ อ่าส่วนส่วนภาคส่วนไหนบ้างก็คือเริ่มตั้งแต่ชุมชนนะคะขึ้นไปถึงตำบลอำเภอและจังหวัดนะคะชุมชนก็คือประธานชุมชนเนี่ยจะต้องเป็นผู้ดูแลติดตามกำกับให้อสมทุกท่านดำเนินการนะคะก็คือช่วยกันสำรวจลูกน้ำยุงลายนะคะ เมื่ออสมได้สำรวจลูกน้ำยุงลายแล้วก็จะส่งรวบรวมข้อมูลขึ้นไปที่ระดับตำบลโดยมีเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลสาธารณสุขระดับตำบลก็คือรพสตนั้นรวบรวมข้อมูลอีกทีวิเคราะห์ข้อมูลทั้งหมดส่งนำเสนอขึ้นไปให้สำนักงานสาธารณสุขอำเภอนะคะสำนักงานสาธารณสุขอำเภอก็จะรวบรวมข้อมูลและวิเคราะห์เพื่อจะนำเสนอให้นายอำเภอนะคะและอปททราบซึ่ง นายอำเภอและอปทนะคะมีส่วนสำคัญในเรื่องของคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอซึ่งท่านนายอำเภอเป็นประธานเลขาก็คือท่านเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอ เมื่อนายอำเภอได้ทราบก็สามารถให้ทุกท่านที่เป็นอยู่ในคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอได้ทราบปัญหาในพื้นที่ของตนนำเรียนขึ้นสู่ ในระดับจังหวัด สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดก็นำนโยบายและปัญหาจากพื้นที่นั้นขึ้นไปไปเป็นนโยบายนะคะแล้วก็ไปบริหารจัดการในเรื่องของคนเงินของแล้วก็ลงไปจัดการ ปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่ได้อย่างถูกต้องนะคะแล้วก็ทันเหตุการณ์ด้วยค่ะก็จะเห็นว่าทุกภาคส่วนนั้นมีส่วนร่วมรับผิดชอบร่วมกันทั้งหมดตั้งแต่ระดับล่างจนถึงระดับประเทศเลยค่ะ อันดับแรกนะคะเราจะต้องเรียนปรึกษาผู้นำชุมชนก่อน ผู้นำชุมชนที่เขา มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของโรคติดต่อ ที่จะทำให้แก้ปัญหาในชุมชนนั้นได้ แล้วทำให้ชาวบ้านเชื่อถือ เมื่อเราเข้าไปคุยกับเขาแบบ ช่วยร่วมกันแก้ปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาสาธารณสุขด้านอื่นๆ เรื่องของโรคติดต่อนำโดยยุงลายก็ดี หรือปัญหาโรคเอดส์ ปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติดก็ดี ซึ่งเป็นปัญหาที่ที่ชุมชนเนี้ยเขาได้หยิบยกขึ้นมา เป็นปัญหาเขาเรียกว่าธรรมนูญสุขภาพ หรือธรรมนูญสุขภาพตำบลก็ได้นะคะ เราก็ไปคุยกับผู้นำชุมชนนั้นให้เขามีความเข้าใจ แล้วเขาก็นำความรู้นี้ไปถ่ายทอดให้กับชาวบ้าน เพื่อที่จะให้ชาวบ้านเนี่ยเกิดความร่วมมือ ซึ่งเกิดการการให้เกิดความร่วมมือนั้น ร่วมมืออย่างเดียวไม่ได้ ต้องร่วมกันรับผิดชอบด้วย เพื่อให้เกิดความยั่งยืนนะคะ ร่วมมือมันเป็นการร่วมมือระยะสั้น แต่ถ้าทำให้โรคเนี่ยมันไม่เป็นปัญหาสาธารณสุข มันต้องมีความร่วมมือที่ยั่งยืนกันกันต่อไปอะค่ะ คำว่าการทำงานแบบเป็นทีมหรือเป็นอสม buddy buddy นี่คือเพื่อนกัน อสมเป็นเพื่อนกับอสต อสตก็คืออาสาสมัครสาธารณสุขต่างด้าว บางคนพูดภาษาไทยไม่ได้ แต่อสมพูดภาษาต่างด้าวได้ เขาจะมีความเข้าใจนะคะ เมื่อมีความรู้เรื่องโรคไข้เลือดออก อสมจะเป็น buddy กับอสต เขาจะถ่ายทอดความรู้ให้เป็นภาษาท้องถิ่นที่เขาเข้าใจ แล้วเพื่อเขาเข้าใจ อสต ก็จะไปถ่ายทอดความรู้นี้ที่ถูกต้องให้กับกลุ่มของเขาอีกครั้งหนึ่งจะก็จะทำให้เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยในการลดโรคได้ค่ะ